ใช่แล้วครับ
ผมคิดว่าพอแล้วฮะ
โอ้ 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 ได้มาเม็ดหนึ่ง
ตาของจริง
เลยมาโดนแก้มหนูอะขยะแขยงเลยมาโดนแก้มหนูอะขยะแขยงขยะแขยง
แล้วปกติเรามีปัญหาสิวเสี้ยนยังไงบ้าง
ตอนนี้ปัญหาสิวเสี้ยนที่เจอนะครับก็จะเป็นการทาแป้งจะเป็นตอตอเจอสิวเสี้ยนที่มันขึ้นมาปูดขึ้นมาเยอะมากเลยครับ แฟนผมเนี่ยครับเวลาเอาหน้าเข้าไปหอมแก้มใกล้ๆก็จะทักว่าสิวเสี้ยนเยอะจัง
โหพี่สิวเสี้ยนมันโคตรเยอะเลยมาโดนแก้มหนูอะขยะแขยงจริงเพราะว่าหนูเป็น
เยอะมากครับพี่ น่าจะปูดขึ้นมาเห็นได้ชัดเลยนะครับสิวเสี้ยนขึ้นมาเป็นตอเลยครับ
งั้นเดี๋ยวพี่แนะนำตัวครีมลอกสิวของ Cho-Ar ให้หนูลองใช้ดู
ลองใช้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่นะ
โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ ได้มาเม็ดหนึ่งนะครับ ใช่แล้วครับ
ผมคิดว่าพอแล้วฮะ
โอ้
อ๋อมาติดขนจมูกเจ็บไหมเนี่ย
ครับ
น้ำตาของจริง
ถือว่างัดสิวเสี้ยนดีเลยใช่ไหม
โอ้หลุดมาเยอะมากเลยครับผม
น้ำตาไหลเลย
ใช่ครับ โหพี่ สิวเสี้ยนผมโคตรเยอะเลย ไม่เชื่อพี่ดูดิ เยอะครับผมให้กล้องเข้ามาซูมใกล้ๆเนี่ยเห็นชัดเลยครับเยอะมากเลยครับ
หลังใช้หนูเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกผิวเรียบเนียนขึ้นมากครับผมกับตอนแรกที่ยังไม่ได้ลอกก็จับจมูกตัวเองแล้วรู้สึกเจอสิวเสี้ยนเป็นตอเป็นจำนวนมากเลยครับผม
แล้วทีนี้กับแฟนเป็นยังไงบ้างต่อไป
กล้าเข้าไปหอมแล้วครับ
โหพี่สิวเสี้ยนมันโคตรเยอะเลยมาโดนแก้มหนูอะขยะแขยงเลยมาโดนแก้มหนูอะขยะแขยงขยะแขยง
เรียบเนียนเลยครับต่างจากตอนแรกเยอะเลยครับสิวในรูขุมขนหายไปเกลี้ยงเลยครับผม ประทับใจนะครับใช้ง่ายครับใช้ดีครับผมสุดยอดมาก
โชอา